นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปีวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสวติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปิติโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโร หัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตยทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโม อาภาสุงวามะโสตเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะอภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโซไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาเสคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนันทสิวลีเทราปัญจะอิเมชาตา นราเตติรกามามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสวกา เอตาสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชรันตาสิรเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตาสุตกัง แต่คังไปโตอาสิวาเมอังคุริมารกังขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตกังอากาเสหนังอาสิ เสสาปาการสันทิตาชินานาวลสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วัตปิตาติสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินิยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชชันหิวิหารันตังมหิตเร สัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจะรามิชินะปัญชเรติ สาธุสาธุด้วยอานิสงส์ด้วยอานุภาพพระคาถาชินบัญชรขอให้แม่งข้าพเจ้า และยายเสามีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัย เป็นผู้มีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมด้วยเทอญสาธุ ม่วนบ่สวดมนต์ให้ฟัง ม่วนนี่ <laughs> มักคัก นี่ละสวดมนต์ให้แม่ฟังให้ยายเสาฟัง